สวัสดีครับ เริ่มต้นการเดินทางครั้งใหม่ของเรานะครับ วันนี้เรากำลังจะเดินทางไปกันที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะครับผม นั่งรถไฟไปกางเต็นท์กันทริปนี้ ตอนนี้เราอยู่กันที่สถานีรถไฟรังสิตนะครับ ขณะนี้เวลาประมาณเกือบ7 โมงเช้าแล้ว และนี่คือบรรยากาศในสถานีรถไฟรังสิตนั่นเอง เดี๋ยวรถไฟจะมาตอนประมาณ7 โมงครึ่งนะครับ เดี๋ยว7 โมงครึ่งเราจะไปยืนรอรถกันที่ชานชาลานะครับผม ตอนนี้ขอตัวกินข้าวกันก่อน ตอนนี้เราขึ้นมาขบวนรถกันแล้วนะครับ กำลังมุ่งหน้าไปสู่สระบุรีน้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะครับผม วันนี้ผู้โดยสารแน่นมากเลยนะครับ มีทั้งตั๋วยืนทั้งตั๋วนั่ง ตอนนี้เราลงรถไฟมากันแล้วนะครับ ขณะนี้เราอยู่กันที่สถานีรถไฟมวกเหล็กนะครับผม และนี่ก็คือบรรยากาศ สถานีรถไฟมวกเหล็กนะครับ ด้านบนของเราก็จะคือทางรถไฟ รถไฟความเร็วสูงนะครับ เดี๋ยวเราไปยืนรอรถสองแถวนะครับผม รถสองแถวยังไม่มา รอรถสองแถวกันนะครับ
ใจก็ไปแล้ว
ตอนนี้ขึ้นรถสองแถวกันแล้วนะครับ รถออกแล้ว
สองคนเนี่ยนะ
จ้ะ
เก่งจังเลยอ่ะ
เขาไปเที่ยว
สองแถวจากสถานีรถไฟมวกเหล็กนะครับ เดี๋ยวเรากำลังมุ่งหน้าไปน้ำตกเจ็ดสาวน้อยกัน
เอาไป
พาเขาไปตั้งเต็นท์หลายที่
ตอนนี้เราลงรถสองแถวมากันแล้วนะครับ กำลังจะเดินเข้าไปกันที่ลานกางเต็นท์นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปกางเต็นท์กันให้เรียบร้อยก่อน เสร็จแล้วเราจะไปเล่นน้ำกัน นี่ด้านหน้าของเรานะครับก็คือลานกางเต็นท์ชื่อว่าลานนับดาวนะครับ เดี๋ยวเราจะไปติดต่อเจ้าหน้าที่กันก่อนนะครับ ชำระเงินค่ากางเต็นท์ แล้วเดี๋ยวเราจะกางเต็นท์กัน พี่งะนำไปเลย ตรงนี้ก็คือซุ้มลงทะเบียนนะครับ ลงชำระค่ากางเต็นท์ แล้วก็ใครมีอุปกรณ์ก็สามารถเอาพวกโทรศัพท์พวกอะไรมาชาร์จแบตได้นะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดชาร์จแบตรวม
ยินเสียงไหมมีคนกรี๊ด
หนุ่มน้อยหนุ่มน้อย
ตายเลย
ของพี่ที่จองมาเนี่ย
นี่นะครับพาเด็กๆลงมาเล่นน้ำแล้วนะครับ น้ำตกเจ็ดสาวน้อย ไปเราเดินไปเล่นน้ำกัน
เสียดายวันนี้ไม่ได้เอาโทรศัพท์มา
<laughs>
ถ้าเอาโทรศัพท์มาถ่ายคลิป TikTok เลยครับ เพราะว่าวันนี้ต้องเรียนด้วย เรียนไม่คิดเสริมครับ ไปแล้ว
นี่ พี่งะมีเพื่อนแล้วนะครับแนะนำตัวหน่อยชื่ออะไรกัน
ชื่อเชฟครับ
ชื่อเชล ชื่อเชลกับชื่อน้องงะนะครับนี่
เราเป็นเชฟนะคะ เราจะมาทำอาหาร
พี่งะนั่งรถไฟมาแล้วก็มาเจอเพื่อนที่นี่นะครับ
ได้300 ล้าน เก็บ
น้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะครับ
3 ล้าน
พาเด็กๆมาลงเล่นน้ำแล้วนะครับ
395,000โอ้ย
เราเล่นกันอยู่กันที่ชั้นหนึ่งนะครับ น้ำไม่ลึก เด็กๆเล่นได้กำลังดีเลยนะครับที่นี่
ใช่โย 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 โดดเลย มาหาพี่เร็ว
น้ำมันจะไม่หนาวลูก เออ ลงไป
ฉันจะลงไปนะโอเค
พี่งะมีเพื่อนเล่นแล้วนะครับ
ฉันหลบก่อนรอแป๊บแป๊บ
กวนน้องๆหนู
รอแป๊บอย่าดิ้นไป
เดี๋ยวจมน้ำนะ เดี๋ยวอย่าดิ้น
เธอลงไปเลยกระโดดเลยจ้าเอ้ยไม่หาใจกระโดดเลย กระโดดเลยจ้า ปี ขอจับ ไก่ได้ไหม จับอะไรได้ไหม จับคนนี้ ฉันจะได้ลอยน้ำ
หัดตีขาแบบเจเจ้อะลูก เจเจ้จะได้ว่ายน้ำเป็นลูก
นี่จะไม่ก้อย จะยืนก็ไม่ถึง จีก็จียายโยน่ารัก
หนึ่ง สอง
ยิงไปด้วย
สาม
อันนี้คือลานกลางเต็นท์นะครับอุทยานแห่งชาติน้ำตกเจ็ดสาวน้อย สมาชิกมาเที่ยวพักผ่อนกันเยอะมากเลยนะครับ มีเต็นท์อุทยานให้เช่าด้วยนะครับ หลังละคืนละ200กว่าบาท บรรยากาศดีเลยนะครับ เย้กลับแล้วนะครับ สถานีรถไฟมวกเหล็กกำลังจะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ
แล้วมีเพื่อนมาด้วย
เย้
ที่หมวกเหล็ก มวกเหล็ก และมีเห็ดด้วย
เดินทางกลับบ้านแล้วนะครับไป let's go นี่นะครับสมาชิกที่เรานั่งรถมาด้วยกันนะครับ นี่นะครับ <laughs> นี่นะครับกำลังจะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ สมาชิกนี่มาด้วยกันนะครับ เดี๋ยวรอบหน้าเราไปเที่ยวกันต่อนะครับคลิปต่อไปไม่ว่าจะเป็นที่ไหนคอยติดตามกันไว้นะครับผม โอ้ยเกือบครับ
ใหญ่เลย
ห้าหนึ่งก็เหมือนกันห้าหนึ่งเพิ่งออกไปงวดเดียว
ได้แล้ว ไอ้นี่แล้วคนนี้ น้องไหนรถไฟทำนั้นอันนี้จะไปอ่ะ
เขาหยุดพักกินข้าวก่อน
ปากให้แม่หมอ ไม่น่าเลยไม่น่ากด เธอเล่นตาดิฉันเล่นแบบนี้ฉันเล่นแบบ ปากให้แม่หมอ ไม่น่าเลยไม่น่ากด เธอเล่นตาดิฉันเล่นแบบนี้ฉันเล่นแบบ มวกเล็ก และมีเห็ดด้วย
เดินทางกลับบ้านแล้วนะครับไป let's go นี่นะครับสมาชิกที่เรานั่งรถมาด้วยกันนะครับ นี่นะครับ <laughs> นี่นะครับกำลังจะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ สมาชิกนี่มาด้วยกันนะครับ เดี๋ยวรอบหน้าเราไปเที่ยวกันต่อนะครับทริปต่อไปไม่ว่าจะไปที่ไหนคอยติดตามกันมานะครับผม โอ้ยเกือบครับ
เขาใหญ่เลย
ห้าหนึ่งก็เหมือนกันห้าหนึ่งเพิ่งออกไปงวดเดียว
ได้แล้ว ไอ้นี่แล้วคนนี้ น้องไหนรถไฟทำนั้นอันนี้จะไปอ่ะ
เขาหยุดพักกินข้าวก่อน
รถสองแถวกันนะครับ
วันเสาร์
นี่ด้านหน้าของเรานะครับก็คือลานกลางเต็นท์ชื่อว่าลานนับดาวนะครับ เดี๋ยวเราจะไปติดต่อเจ้าหน้าที่กันก่อนนะครับ ชำระเงินค่ากางเต็นท์ แล้วเดี๋ยวเราจะกางเต็นท์กัน พี่งะนำไปเลย อันนี้คือลานกลางเต็นท์นะครับอุทยานแห่งชาติน้ำตกเจ็ดสาวน้อย สมาชิกมาเที่ยวพักผ่อนกันเยอะมากเลยนะครับ มีเต็นท์อุทยานให้เช่าด้วยนะครับหลังละคืนละ200 กว่าบาท บรรยากาศดีเลยนะ
ฉันจะได้ลอยน้ำ
หัดตีขาแบบเจเจ้ลูก เจเจ้จะได้ว่ายน้ำเป็นลูก
นี่ เจ๊ยืนก็ไม่ถึง
มาเครื่องบิน